สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะวันนี้ต่ายนำเอาความคิดความเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามมาฝากกันค่ะหลังจากจบการแข่งขันระหว่างทีม Thong Tihn ทีมสาวทหารซึ่งเป็นสโมสรต้นสังกัดของพี่หน่องปลื้มจิตและน้องบิวสิริวัลได้ทำการแข่งขันกับทีม Thai Binh ซึ่งเป็นสโมสรในเวียดนามนะคะก็ปรากฏว่าทีม Thong Tihn ค่ะสามารถเอาชนะทีม Thai Binh ไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ทั้งหมด25-18 25-14 และ 25-20 เรียกได้ว่าเป็นการเอาชนะที่ขาดลอยมากๆเลยนะคะและวันนี้ค่ะแต่ก็ได้รวบรวมเอาความคิดความเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามมาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะลองไปรับชมรับฟังดูกันได้นะคะ โดยที่ความคิดเห็นแรกนะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ทีม Thai Binh เล่นไม่มีสมาธิเลยเสียตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นประมาณนี้ค่ะ ต่ายใช้โปรแกรมแปลของ Google นะคะมันก็อาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างนะยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า อูเยนคุณฉลาดพอที่จะจับบอลไหม และคอมเมนต์ต่อมานะคะก็เป็นคอมเมนต์ที่ตอบคอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้ค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่า อูเยนจับบอลได้อูเยนบินขึ้นไปโจมตีแนวรับได้สาวๆพวกนั้นเล่นเหมือนคนไม่ได้กินข้าว เหมือนประมาณว่าเล่นเหมือนคนไม่มีแรงประมาณนี้ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่าการโจมตีหลักควรบังคับให้ B1 สูญเสียความแข็งแกร่งนะและจำกัดการโจมตีที่แถวหลัง โอ้ยสติปัญญา ประมาณว่าโอ้ยคิดได้ยังไงเนี่ยประมาณนี้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า และแมตช์ล่าสุดนี้ก็ได้แพ้ให้กับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดไปแล้ว ก็น่าจะพูดถึงทีม Thai Binh นะคะที่พ่ายแพ้ให้กับทีมแข็งแกร่งอย่าง Thong Tihn ค่ะ และคอมเมนต์ต่อมาค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่า ชัยชนะไม่ใช่เรื่องที่คาดไม่ถึงพรุ่งนี้ถือเป็นนัดสำคัญ วันพรุ่งนี้เนี่ยก็หมายถึงนัดที่จะแข่งกันในวันนี้นะคะซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างทีม Thong Tihn กับทีมฐานหัวของสาวจีนค่ะซึ่ง2ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะคะทีมแกร่งจะมาเจอกันค่ะทุกคนมันแน่นอนสำหรับลีกเกาหลีสำหรับลีกเวียดนามในวันนี้นะคะขออภัยค่ะ และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า พรุ่งนี้จะต้องมีทีมที่แพ้ เราจะชนะตลอดไปได้อย่างไร การแข่งขันในวันนี้เนี่ยเข้มข้นอย่างแน่นอนนะคะทุกคน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้นะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับทีม Thong Tihn ด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่า ฝันร้ายในปี 2022 จะเกิดขึ้นซ้ำหรือไม่ ถ้าทีมอันดับ 4 อย่างทีม Thai Binh สามารถคว้าแชมป์ได้ ทีมอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 ก็เป็นเพียงอันดับชั่วคราวเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่า ทีม Thai Binh น่าเบื่อมาก พรุ่งนี้เมื่อเราจะพบกับทีมฐานหัว พรุ่งนี้เราจะรู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา ก็น่าจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลของทาง Thong Tihn นะคะ ที่คอมเมนต์มาบอกว่าทีม Thai Binh นั้นน่าเบื่อนะ และพรุ่งนี้จะแข่งขันกับทีมฐานหัวแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นแล้วว่าใครแข็งแกร่งจริงนะคะ สู้กันมันอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า การแข่งขันมักมาจากด้านเดียว ก็หมายความว่าเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยการโจมตีเกิดขึ้นจากทีม Thong Tihn ด้านเดียวนะคะ ทีม Thai Binh ไม่ค่อยได้มีการโจมตีเท่าไหร่เลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้เขียนเอาไว้ว่า ไม่รู้ว่าคนต่อต้านนักกีฬาบางคนในข่าวอายุถึง 30 หรือเปล่านะ แต่เห็นคอมเมนต์ตรงๆใช้คำพูดแรงๆ การเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลในเวียดนามมันกดดันมากนะ คอมเมนต์นี้ก็เหมือนประมาณว่าอยากจะให้คนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยใช้ถ้อยคำที่สุภาพสักนิดหนึ่งนะคะ มันอาจจะมีคอมเมนต์ที่ไม่เหมาะสมเข้ามารบกวนนั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้นะคะ เขียนเอาไว้ว่า ฉันหวังว่าสถานการณ์ในระยะหนึ่งของทีมฐานหัวจะชนะ ที่เหลือก็ให้ท็อป 4 ของปีที่แล้วลงแข่งขันดีหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ รอดูการแข่งขันในวันพรุ่งนี้กับฐานหัว อดใจไม่ไหวแล้วนะคะสำหรับแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้ก็ทายผลการแข่งขันออกมาเลยนะคะเขาบอกว่าการแข่งขันพรุ่งนี้ Thong Tihn 3 ฐานหัว 2 ก็คือ Thong Tihn สามารถเอาชนะฐานหัวได้ 3-2 เซตค่ะ เขาก็คาดเดาผลการแข่งขันแล้วนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้เขาเขียนเอาไว้ว่ายินดีด้วยนะ Thong Tihn วันนี้ไม่มีนักกีฬาชาวต่างชาติในทีม Thong Tihn ลงมาแข่งในสนาม แล้วก็มีคอมเมนต์ต่อมานะคะที่มาตอบคอมเมนต์นี้ค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า มีสิมี MB ปลื้มจิตเล่นตั้งแต่ต้นเกมเลยนะแล้วก็ OH เข้ามาเกือบจบการแข่งขันก็คือในตำแหน่งของน้องบิวสิริวัลค่ะทุกคนเขาก็ตอบคอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้นะคะว่ามี นักกีฬาชาวต่างชาติซึ่งเป็นชาวไทยเนี่ยลงมาร่วมแข่งขันด้วยนะคะคนที่คอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้อาจจะยังไม่ทราบค่ะ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาเขียนบอกกับทีม Thong Tihn ไว้นะคะบอกว่า อีก2นัดข้างหน้าขอให้เล่นกันอย่างมั่นคงแบบนี้อีกนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่า สิ่งที่สำคัญเลยคือต้องเอาชนะทีมหนินบินเพราะมีคนรุกเหมือนเขาคือทีมหนินบิงเนี่ยจะมีตัวที่ทำคะแนนคล้ายๆกันกับทีม Thong Tihn นะคะเพราะฉะนั้นแฟนของ Thong Tihn ก็เลยมาบอกว่าต้องเอาชนะทีมหนินบิงให้ได้นะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้เขียนเอาไว้ว่าฉันคิดว่า Thong Tihn เป็นทีมที่ดีมีการโจมตีที่รวดเร็วและหลากหลายรวมถึงการสกัดกั้นบอลก็ทำได้ดีมากด้วย ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะสำหรับทีม Thong Tihn นะอย่างที่ต่ายได้บอกไปนะคะว่าผู้เล่นของทีมนี้เนี่ยทำคะแนนได้ดีกันทุกคนเลยนะคะช่วยกันดีมากๆค่ะ และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ทีม Thai Binh ถ้าเกิดว่ายังอ่อนแอแบบนี้จะทำให้คุณตกชั้นได้ง่ายมากขึ้นนะ และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้ก็ยังเป็นการติทีม Thong Tihn อยู่นะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า หากพวกคุณยังเล่นแบบนี้ พรุ่งนี้จะแพ้ทีมฐานหัวนะ ก็เล่นดีนะ โดยส่วนตัวต่ายก็มองว่าเล่นได้ดีนะคะ แล้วคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาก็ตอบคอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาก็มีความคิดเห็นที่เหมือนกัน เขาบอกว่าใช่ ถ้าวิธีการเล่นของ Thong Tihn ยังคงเหมือนเดิม รอชมฐานหัววันพรุ่งนี้เลยว่าจะเอาชนะ Thong Tihn ได้ไหมประมาณนี้ค่ะ และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเขาก็เขียนสถิติการโจมตีของนักกีฬาทั้ง2ทีมนะคะ ทั้งทีม Thong Tihn แล้วก็ทีม Thai Binh ค่ะ พี่หน่องปลื้มจิตนะคะ อยู่ในลำดับที่ 4 ค่ะ ที่เขียนว่าถินขาวปลื้มจิตนะคะ มีประสิทธิภาพการโจมตีสูงถึง 66.66% ค่ะ ส่วนหมายเลข 8 ก็คือน้องบิวสิริวัลนะคะ มีประสิทธิภาพการโจมตีสูงถึง 33.3% ค่ะทุกคน คนนี้เขาก็เอาสถิติของนักกีฬาแต่ละคนมาคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ถือว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้แต่ก็เอาคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม มาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นว่าอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ หากต่ายแปลผิดหรือว่าพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ